เพราะต้องการจะเป็นครู พระราชดำรัสที่แสดงถึงพระทัยที่แน่วแน่ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวันที่ทรงตอบคณาจารย์ผู้สอบสัมภาษณ์ที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อปี 2516 และพระราชปณิธานที่ได้พระราชนิพนธ์ไว้ในหนังสือ 10 ปีในรั้วแดงกำแพงเหลือง วันที่สำเร็จการศึกษาก็ได้แสดงถึงการมีพระทัยรักในความเป็นครูอย่างแท้จริง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นเจ้าฟ้านักการศึกษาของไทยที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งทุกคนยอมรับทั้งด้านวิชาการ ด้านศรัทธาต่อวิชาชีพ ทรงเป็นองค์ต้นแบบของครู ด้วยทรงตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา อันเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศ จึงทรงอุทิศพระองค์เพื่อส่งเสริมการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนไทย โดยเฉพาะผู้ที่ขาดโอกาส เพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่ทรงพระชนมายุ 60 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2558 คณะผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษาจึงขอพระราชทานพระราชานุญาตจัดตั้งรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงแก่ชีวิตลูกศิษย์ ครูผู้สร้างคุณูปการต่อการศึกษา สร้างประโยชน์กับส่วนรวม และเป็นแรงบันดาลใจแก่เพื่อนครู โดยมอบรางวัลเป็นกำลังใจแก่ครูที่ได้รับการคัดเลือกในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จำนวน 11 ประเทศ ครั้งแรกที่คนไทยทั้งประเทศจะได้มีส่วนร่วมคัดเลือกครูดี เพื่อเชิดชูเกียรติวิชาชีพครูในระดับสากล
งานของครูเนี่ย เป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยคือทำให้ชีวิตของศิษย์ เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น บนฐานหรือโดยที่มีฐานของการอบรม สั่งสอน ฝึกฝน แล้วก็บ่มนิสัย เด็กที่โชคดีที่สุดคือสามารถวิ่งมาหาครูได้เมื่อมีปัญหา ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเนี่ยจะเป็นครูที่เริ่มต้นด้วยการที่เข้าใจลูกศิษย์พยายามสร้างฐานชีวิต และสร้างทุนชีวิตให้แก่ลูกศิษย์
ทุกเรื่องที่เป็นหมวยในวันนี้นะคะก็มาจากการปลูกฝังการบ่มเพาะของคุณครูตั้งแต่ระดับอนุบาลมาจนจบปริญญาเอกนะคะ
ครูดีที่จำได้คือครูประเภทที่มีวิญญาณเป็นครู อยากให้ความรู้ให้มากที่สุด แล้วก็ไปค้นคว้ามา แล้วแก้ปัญหาให้ลูกศิษย์ได้ ถ้าเกิดเขามีปัญหาชีวิต ที่จะทำให้เรียนหนังสือแล้ว ไม่ตลอดรอดฝั่ง
นอกเหนือจากงานเขาใส่ใจจิตวิญญาณของนักเรียนทำให้คนที่มาหาครูเนี่ยรู้สึกว่าครูคนนี้เป็นที่พึ่งได้ ครูทำให้เห็นว่าการใช้ชีวิตเนี่ยเป็นเหมือนบทเรียนที่สำคัญที่สุดเลยอะ มันไม่ใช่เรื่องของแบบเรียนไม่ใช่เรื่องของการสอบ
ครูต้องทำหน้าที่บ่มเพาะ นะฮะต้องทำหน้าที่แสดงโลก เพื่อที่จะให้เด็กไม่ว่าเขาจะทำอะไร ที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ก็ตาม เขาออกไปใช้ชีวิต สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาใช้ชีวิตเป็น คิดเป็น
ครูไม่ได้เริ่มจากแรงบันดาลใจที่ศูนย์ ครูเริ่มจากแรงบันดาลใจซึ่งเคยแรงกล้าแต่อาจจะอ่อนล้าลง แต่พร้อมเสมอนะคะที่จะมีใครสักคนมาช่วยจุดประกายด้วยตัวอย่างที่ดีด้วยกำลังใจ ด้วยคำแนะนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะมันก็สามารถจะลุกโชนขึ้นได้เดนคิดว่าผู้มีคุณูปการคือคนที่ทำสิ่งเหล่านี้ได้ทำให้คนอื่นเกิดความศรัทธาแล้วก็คิดว่าถ้าเราทุ่มเทได้สักครึ่งหนึ่งของเขาเนี่ยเราก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมของเราในโรงเรียนของเราหรือในตัวเด็กของเราได้นะคะ
ครูเล็กๆแต่ได้สร้างความยิ่งใหญ่ ความยิ่งใหญ่ของครูซึ่งอาชีพอื่นไม่มีก็คือเขาสามารถที่จะสร้างใครสักคนจากไม่มีอะไรเลย จาก nobody อะนะ เป็น somebody อะ
คุณสมบัติของครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครูผู้สอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในสถานศึกษาของรัฐ เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือเป็นครูนอกสถานศึกษา เป็นผู้สอนหรือเคยสอนอย่างต่อเนื่อง หรือปฏิบัติงานสอนและจัดการเรียนรู้รวมกันมาแล้วไม่น้อยกว่า 20 ปี สำหรับครูที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลถิ่นทุรกันดารพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้ นับเวลาการปฏิบัติงานเป็น2 เท่า ไม่ประกอบอาชีพครูสอนพิเศษเป็นอาชีพหลัก ยังทำการสอนหรือบำเพ็ญประโยชน์ด้านการศึกษาในปัจจุบัน 3 ช่องทางของการเสนอชื่อครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เสนอชื่อครูโดยศิษย์เก่าที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปี โดยมีผู้สนับสนุนอีก2ท่าน สถานศึกษาขั้นพื้นฐานโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา รวมทั้งสมาคม มูลนิธิ องค์กรที่มีฐานะเป็นนิติบุคคล และมีภารกิจส่งเสริมการเรียนรู้ องค์กรละ1ท่าน 2 ช่องทางนี้ คณะกรรมการในระดับจังหวัดจะเป็นผู้พิจารณาคัดเลือกครูตัวแทนตามสัดส่วนของแต่ละจังหวัด โดยจะมีขั้นตอนเปิดโอกาสให้ประชาชนในจังหวัดสามารถทักท้วงผลการคัดเลือกด้วย และอีกหนึ่งช่องทางของการเสนอชื่อครู คือองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน ที่เคยมีการคัดเลือกครู เพื่อมอบรางวัลอย่างเป็นระบบมาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 3 ปี สามารถเสนอรายชื่อครู เข้าสู่การคัดสรรของคณะกรรมการพิจารณารางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ในส่วนกลางได้องค์กรละ1ท่าน ทุกคนที่มีส่วนร่วมในการคัดเลือก คือกลไกสำคัญต่อกระบวนการคัดสรรครูดีของพื้นที่ ครูดีผู้เป็นที่ยอมรับของสังคมไทย และมีคุณสมบัติสูงตามเกณฑ์ จนได้รับการคัดเลือกมาสู่ระดับประเทศ เพื่อที่จะได้ช่วยกันเชิดชูเกียรติแก่ครูไทย ในรางวัลอันเป็นพระนามของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครูจากทั่วประเทศที่ผ่านกระบวนการคัดสรรในระดับจังหวัด จนมาถึงการคัดเลือกในระดับประเทศ จะได้รับการยกย่องเชิดชูให้เป็นครูขวัญศิษย์ ในขณะที่คณะกรรมการส่วนกลางจะมีการพิจารณากลั่นกรอง ครูผู้มีคุณสมบัติสูงตามเกณฑ์ เพื่อรางวัลครูยิ่งคุณ และพิจารณากลั่นกรองเชิงลึกเพื่อรางวัลคุณากร และคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี จะพิจารณาตัดสินรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในขั้นตอนสุดท้าย
เราต้องเอาผลสัมฤทธิ์ของคนที่เขาได้รับแรงบันดาลใจ จากครูที่เขาประสบความสำเร็จชีวิตจริงนั่นเพราะอิทธิพลของครูให้แรงบันดาลใจเขาในการก้าวหน้าให้ความอบอุ่นเขาให้พลัง ให้เขามีพลังในการ ดำรงตนเป็นคนดี
เราไม่ได้ เชิดชูเกียรติเพียงแต่รางวัล แต่เราได้แสดงว่า ในวงการศึกษาเนี่ย มีครูดีที่เยอะมาก แล้วก็มีครูที่ สร้าง คุณภาพ ของคนไทยเนี่ยจำนวนมหาศาลเรากำลังจุดพลุ ขึ้นมา หลังจากที่เราก็ค่อยๆคัดเลือกคนโน้นคนนี้ตามรางวัลต่างๆแต่คราวนี้ดิฉันคิดว่าเป็นการ ประกาศกล้องขึ้นมา จาก ท้องถิ่น จากถิ่นที่ครูสอน ขึ้นมา ซึ่งจะทำให้เกิดการยอมรับ
คือการส่งสัญญาณไปสู่ครูทั่วประเทศว่านี่คือคนประเภทที่เราอยากได้ รางวัลนี้จะเกิดขึ้นอีก ทุก2 ปี แล้วก็เรียนเชื่อว่าจะมีความยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นตามลำดับเมื่อเป็นการรับรู้กว้างขวางมากขึ้นเพราะฉะนั้นการส่งสัญญาณในปีแรกเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญว่าคนประเภทไหนคือคนที่เราเลือกคนประเภทไหนคือคนที่เราศรัทธาและคนประเภทไหนคือคนที่เราอยากให้มาสอนลูกหลาน ในประเทศของเรา
รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี รางวัลแห่งเกียรติยศของชีวิตครู ผู้เป็นบ่อเกิดของการสร้างคนคุณภาพ และบ่อเกิดของการสร้างคุณงามความดีให้กับสังคมของประเทศและสังคมโลก